อะไรไอ้สัตว์ร้องนี่กูต่อยเลยอะ
เออ
ออกมานี่กูจะกิน
เฮ้ยเฮ้ยแม่ยังไง ไอ้เหี้ยมึงไม่ดูกูเลยโอ้
ไม่เต้นเต้นหน้าเซเว่นเลยเนี่ยใครเต้นเนี่ย
เช้า
ไม่สั่งไม่สั่ง
ไปหมดแล้ว คาราบาวเลยแดง มา แดกได้ ชอบไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เล่นเลยนะ
What, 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 what?
สั่งเป็นเสียง
เฮ้ยมันใหญ่
But shit, it was ninety-nine cents.
พี่ขาดเลย ใส่ไงอะ โอ้ ไม่ลงนะ
แบงค์ลงก่อน
He got the Velcro.
มาครับไปครับ น่าจะล็อกสองตัว โอ้ยังใหญ่อ่ะ ยังไม่มิดยังไม่มิด เขย่าเขย่านี่เขย่าเขย่า
มันต้องดูมือด้วยเหรอ
ดูมา เอ็กซ์ แอล ครับ กบอีกแล้ว
โอ้ยเย็นลงปุ้ย
ยอดครับ
ของปุ้ยแน่นอน
เปิดรถไปแล้ว มิโคเชื้อมิโคเชื้อ
ใส่นี่มั้งตรงนี้มั้ง
พี่อูนี่ก็เร็วงั้นเนาะ
เรื่องเร็วขอให้บอกเถอะ
โหแดงเสื้ออ่ำเลยอะ
แม่งยังต้องเมนเลยอะ
นี่นี่นี่ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรถก็กู ไอ้เหี้ยแม่ มึงวางแผนยังไงเนี่ย
โดนบวกโดนบวก
นี่ นี่
นี่ นี่ นี่
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนไปแล้วครับ เฮ้ยเพื่อนไปแล้ว
โอ้ไม่โดนเต็มหัว
ใคร ใครเขาทำ
ไอ้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยพวก ไป หมดไอ้สัตว์เลย
ไม่ว่าอยู่แล้วมอบวันนี้มอบเอาเลยเต็มที่
โอ้โห
มอบ ไม่ว่าอะไรนะ นึกกูแล้วมันต้องมาอย่างนี้ ไม่มอบพี่มีป่ะ
ไปไป
ไม่มีแล้วที่ใครวะมีใครมีเอาไข่มามอบดิ ใครมีเอาไข่มา ใครมีไข่ไอ้แกง ไอ้แบงค์ ใครมี
ไอ้แบงค์โดนเต็มกระบาลเลย
ใครมี เอามา
มีแล้วหมดแล้ว โอ้พันอะไรเหี้ยเฮ้ยลงไปแก้วะ
<laughs>
เอาเอาดิ เอา เอาตา
ล้างน้ำ
นี่ล้างน้ำนี่เลยไป
เอาที่ผายเนี่ยไข่อะ
ขาวจะอ้วกเนี่ยจะอ้วกเพราะไข่นี่แหละโดนเต็มหัวเลยแม่งมันละเลงเออ
ฉีบเลย
เล่นเล่นไข่ไอ้แก่เลยพี่ เอาแม่งให้ตายสัตว์งานเนี้ย ไปพี่อูไปขึ้นรถเดี๋ยวรอน้องกำลังมาเดี๋ยวไปพร้อมกันใหม่แข็งไข่ไป เดี๋ยวก็มาเพี้ยงเลย
หมดแล้วมั้ง
เอกไอ้ใจกูไม่กล้าไอ้เอก
เฮ้ยเปลี่ยนไม้
ตะกบ ตะกบมาที่ไหนแล้ว ไปใกล้ดิ
กบชลบุรีครับ
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ครับงานนี้เพื่อน้องเลย ดูดิ
เขากินอย่างเงี้ยไม่ต้องล้าง
กะปิไอ้สัตว์
แม่งเหมือน
ไข่ใส่ลูกนี่
เหมือนผี
มันหน่อย ไข่มาลูก
ก๊อฟโคตรฟินทำท่าด้วย
เหม็นหาย
ก๊อฟโคตรฟิน
ไข่ลุงเว้ย
นี่ก๊อฟซอสด้วยเรียกลูกพี่ดีกว่า
รุ่นใหญ่อะรุ่นใหญ่
ก็มาทำหน้าดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอเสร็จทีเดียวเลย
ไข่ลุงไข่ลุง
ลองใส่ซอสด้วยเดี๋ยวมันไม่พี่แล้วตรงนี้มันจะได้ยิน
ให้น้องไข่
ได้ยินได้ยินไมค์กล้อง
เอาดิลองดูดิ
นี่
ชาติหน้าฉันในเพียง
เต็มปาก
ชาติหน้าฉัน
มึงดูไข่ติดหน้าเลนกูเลยสัตว์
ชาติหน้าฉันในกูขอทำไมเนี่ย
นะไอ้นัทค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
กูล้าวเลยไอ้สัตว์ หัวเย็นแม่ยิ่งกว่าเหยื่อเย็นอีก
นี่นี่มึงไม่ต้องทุบให้ระเบิดนะมึงฉีกกัดตูดแล้วบีบใส่หัวมัน รู้ปะเนี่ย
เปล่าแล้วแค่กัดก็อ้วกแล้วแหละเนี่ย
หน่อยหน่อยหน่อย
พอแล้ว
ใส่ไปแล้ว
เอาขึ้นหน่อยนะ
รู้ปะเนี่ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้ระเบิดนะ
แบงค์มาซ้อม
มึงกัด
ซ้อมซ้อม
กัดตูดแล้วบีบใส่หัว
ซ้อมก่อน
เอ็มพูดที่ทำไปได้อ่างอ่ะทำไม่อ่างแล้วบอกไอ้ก๊อฟอ่ะ
เอาเอา พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟมีเรื่องแล้ว
ใครใครรับหน้า
ดวนครับดวน
รู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้
เออเลย
หมดแล้วครับป้า
จบแล้ว
หมดแล้วครับ
จบแล้วแม่จบแล้ว
ขอบคุณครับผม อีกแก้วไหมครับ
ไม่เอาหรอก อย่าโดนกระเป๋านะ โดนกระเป๋านี่แตกเลยนะ
อีไข่ แจกของกันแล้ว
ต้องยืนพร้อมกันยืนพร้อมกัน แจกให้นักกอล์ฟหน่อย
กอล์ฟหน่อย
นี่นี่
เออเล่นได้เดียวดิ
นักกอล์ฟหน่อยเร็ว
หมกหมกไว้นะ กลางก่อนอุ้ยไอสัตว์แตก
แตกเปียกเลย
อุ้ยเหี้ย
ห้าใบพอ
แกงนะเดี๋ยวไปแกงที่งาน
ไอ้ท้องไอ้แกงไม่เอาโต๊ะมาจวง
ว่าไงว่าไง
โต๊ะแดงอ่ะ
เฮ้ยเห็นเห็น
พี่พี่นั่งตรงนี้ได้นั่งนั่งนี้คนนึง
วิดีโอเหรอ
ไปมามามาปิดคลิป มา
มามาด้วยกัน
มามามาด้วยกันมา
พี่นั่งไว้พี่
ยืนหลังได้พี่ตัวสูงอ่ะ
ไอ้แก่งแหวกให้พี่ตัวเข้าด้วย
คลิปนี้ได้สามตัวปล่อยหมดเลยแบบเนี้ยสามตัว
ได้กี่ตัววะนี้ได้ห้าตัว
เต็มตัวเลย โอ้
เอานะ
เห็นป่ะ
นี่ถ่ายรูปเหรอ
นะครับ ก็เอาดิมันก็โผล่หน้ามาดินะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่ชลบุรีนะครับก็ เอ่อมารวมๆสองวัน วันวันกว่าๆวันครึ่ง
ไอ้ก๊อฟเป็นพระเอกเลยคลิปนี้เท่าไหร่พูด
โอ้เยอะ
นี่ มาดิมึงก็ยกมาดิ
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว เฮ้ย กูว่าแล้ว
ไอ้ไอ้ตัดเนี่ยตอนตกลงไว้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
บอกแล้วว่าอย่าไปจอบ
ไอ้เหี้ย ดูไหมเนี่ยตอนตกลงไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรออย่างนี้
ไอ้เหี้ยหมันไส้ไอ้ตัดคุยเยอะ คุยเยอะคุยเยอะ
ไอ้เหี้ยรู้รู้สึกหัวบวมว่ะ
ไอ้แม่เหี้ย
ไม่ใช่ไข่มันแตกมาแล้วแล้วแม่ง
เหม็นนี่ตอนผมเบียดเข้าไปไข่แตกเต็มกระเป๋า
ไหนนะทำกล้อง
แม่งวางแผนยังดีโดนเต็มตัวกูเลย
เอาไม่ เอาไอ้กำนั่งเหมือนเดิม
ฟินเลย
ไอ้สัตว์
ไข่ไม่แตกเลย
เอาไว้
เฮ้ยมาดิ
ไอ้ยายมาดิ
อันนี้เดี๋ยวไป
นะครับ ก็จบลงแล้วนะสำหรับทริปปลาช่อนชลบุรีนะครับขอบพระคุณนะครับทุกคนมากนะครับ ทีมงานช่อนปอกนะครับชลบุรีนะครับสายฟินนะครับก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามยูทูบนะครับแล้วก็พบเจอพวกเราได้ทุกคนนะครับในกลุ่มในกลุ่มฟินฟ็อกนะครับฟินฟ็อกใน Facebook นะครับพยายามค้นหากันหน่อยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอาไปเอาไป
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกล้อง